สวัสดีค่ะ มาดูไพ่เล่าเรื่องวันนี้กันนะคะ วันนี้จะเป็นเรื่องราวของใครบ้าง ตั้งจิตอธิษฐานนะคะ ขอให้ออกมาใช่ ขอให้ออกมาตรงนะ <coughs> Justice เกิดขึ้นในฝั่งของเขานะคะ แม่หมอว่าวันนี้เขาน่าจะตัดสินใจอะไรบางอย่างแล้วล่ะ และเป็นการตัดสินใจที่เรียกได้ว่า ครั้งนี้ไม่ใช่ทำด้วยอารมณ์เหมือนกับทุกครั้งอะนะ เพราะว่าถ้าคนคนนี้ในอดีตเขาเคยเป็นคนที่ทำอะไรเอาตามอารมณ์เป็นที่ตั้งนะ วันนี้มันเหมือนกับว่าการตัดสินใจอะไรในบางเรื่องของเขาอะค่ะ เขาเริ่มจะมีเหตุมีผลอยู่ในการตัดสินใจของเขาแล้วนะ <coughs> ไม่ว่าจะเป็นในด้านของการใช้ชีวิต การงาน การเงิน หรือความสัมพันธ์อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ไม่รู้วันนี้เป็นเรื่องราวของใครลองดูไปก่อนนะ ว่าเขาเป็นยังไง <coughs> อ๋อ นี่ไงใบขยายมาแล้วค่ะ เขา justice คือเขารู้สึกว่าครั้งนี้จะเป็นการตัดสินใจมีเหตุมีผลขึ้นแม่หมอว่ามันจะเป็นเรื่องของความสัมพันธ์ซ้อนนะ สี่ถ้วยเกิดขึ้นนั่นหมายถึงว่าในอดีตคนคนนี้มีความสัมพันธ์ซ้อนจริงๆค่ะ เป็นคนคบคนหลากหลาย อาจจะคบคนเพื่อผลประโยชน์เพื่ออะไรอย่างเงี้ยตอบสนองตัวเอง แต่ตอนนี้เวลานี้มันเหมือนกับว่าสี่ถ้วยเกิดขึ้นเขาเบื่อ ใครมาหยิบยื่นอะไรให้เขาใครมาเสนอไมตรีให้เขาอะไรอย่างเงี้ยเขาอาจจะเป็นคาสโนวานะเพื่อน ใครมาหยิบยื่นอะไรให้อย่างเงี้ยก็คือ ถ้าในอดีตอะเขาอาจจะรับหมดอะแต่ถ้าเกิดตอนนี้มันเหมือนกับเขาวางถ้วยไว้แล้วเห็นไหมคะ นั่นหมายถึงว่าเขาไม่สนใจ แม้แต่คนยื่นถ้วยให้เขาก็ไม่สนใจ มันเหมือนกับว่าคนต้องการที่จะตัดสินใจที่จะเลิกนิสัยแบบคาสโนวาอย่างนั้นนะคะ เหมือนตัดสินใจได้แล้วอะไรบางอย่างเกี่ยวกับเรื่องคาสโนวาได้แหละนะแม่หมอว่า เพราะว่ามีคนมาหยิบยื่นความสัมพันธ์ให้เขานะเขาไม่เอาแล้ว เหมือนกับตัดสินใจอะไรบางอย่างแล้ว หรืออาจจะเป็นไปได้เขาตัดสินใจเลือกอะไรบางอย่าง เลือกใครคนใดคนหนึ่งแล้วอะไรอย่างนี้นะ <coughs> เจ็ดเหรียญลงในฝั่งของเพื่อนนะคะ แม่หมอมองว่าเวลาเนี้ยคุณกำลังสนุกสนานกับการทำงาน คุณทำงาน คุณตั้งใจทำงาน หรือว่าคุณอาจจะลงทุนอะไรใหม่ๆก็ได้นะ ลงทุนธุรกิจใหม่ๆก็ได้เหมือนกันค่ะ มันเป็นการที่ลงไปแล้วคุณกำลังสนุกสนานกับการทำงาน คือคุณรอดูผลงอกเงยของมันน่ะ คุณไม่ได้มาโฟกัสในเรื่องของความรักเท่าไหร่ แต่ถ้าในทางกลับกันนะ ถ้ากรณีในเรื่องของความรัก มันก็แบ่งมันได้เป็น2อย่างเนาะ กรณีคุณมีรักใหม่ๆเกิดขึ้นแล้ว มันก็เหมือนกับว่าเวลาเนี้ยคุณกำลัง <coughs> ลงทุนกับความสัมพันธ์รักใหม่ที่เกิดขึ้นแล้วล่ะ แต่ในทางกลับกัน ถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้มีรักใหม่เข้ามา มันก็หมายถึงได้เหมือนกันค่ะ ว่าในอดีตคุณนั้นเคยลงทุนความรักกับคนคนนี้ไปมากเลยทีเดียว แล้วคุณไม่เคยได้รับอะไรตอบกลับมาเลยประมาณนี้นะ เด็กถือเหรียญเกิดขึ้น โอ้ เพื่อนมีจะจับเงินนะ ใช่ แม่หมอมองว่าคุณน่ะเป็นคนที่เรียกได้ว่าเป็นคนที่สนุกสนานกับการทำงาน ทำงานหาเงินอะไรอย่างเงี้ย เวลานี้คุณโฟกัสแต่ด้านการงานการเงิน คุณไม่ได้โฟกัสด้านความรักเท่าไหร่ คุณอาจจะผ่านกระบวนการเจ็บปวดอะไรจากตรงนี้มามากแล้วที่ในอดีตเขาคนนี้ไม่เคยได้เลือกคุณ หรือเขาอาจจะเทคุณไป แต่วันนี้คุณสนใจเกี่ยวกับเรื่องของการงาน คุณค่อยๆเป็นค่อยๆไป คุณค่อยๆทำ คุณทำแล้วคุณตั้งใจทำ คุณรอผลที่มันจะเกิดขึ้นผลตอบแทนอะไรต่างๆอย่างนี้นะ คุณสนุกสนานกับการทำงานหาเงินน่ะ เวลาเนี้ยค่ะ The Death เกิดขึ้นในฝั่งของเขา ชัดเจนไหมคะ ที่บอกว่าวันนี้เขามีอะไรบางอย่างแล้วที่เขาเหมือนกับมีเหตุมีผลในการตัดสินใจอะไรบางอย่าง เพราะการตัดสินใจเรื่องที่เขากำลังทำนั้นคือเรื่องวางความสัมพันธ์ซ้อนในอดีตทั้งหมดนะคะ แล้วน่าจะเลือกแล้วว่าวันนี้เขาตัดสินใจจะเลือกใครเข้ามาอยู่ในชีวิตของเขานะ เพราะคนคนนี้มากความสัมพันธ์ The Death ถึงได้เกิดขึ้นนะคะ มันเคยมีการตัดจบกับคุณมาแล้วนะ เพราะฉะนั้น The Death เขาควบม้าหันมาทางคุณ แม่หมอก็ต้องบอกว่า ไอ Death ครั้งนี้ของเขามัน Death ไม่จริง มันแปลว่าเขาเคย Death กับคุณก่อนเห็นไหมที่หัวมาเลย แต่ตะวันกำลังจะสาดแสงขึ้น นั่นหมายถึงว่า เขา Death เพื่อเขาไปจัดการกับอะไรคาราคาซังตรงนี้หรือเปล่า แล้วก็จะกลับมาในความสัมพันธ์กับคุณอีกครั้งแบบนั้นนะคะ แต่ว่าพลังงานของคุณเนี่ย มันกลายว่าคุณไม่ได้สนใจเขาแล้ว คุณสนใจกับการหางานหาเงิน คุณสนุกกับการหาเงินแล้วก็ลงทุนมากๆเลยนะ เวลาเนี้ย ส่วนคุณกับเขาอะ The Death เกิดขึ้น คุณกับเขาห่างกันไปนะคะ ไม่พูดไม่คุยไม่ติดต่อไม่เจรจาสื่อสาร ปิดกั้นทุกช่องทางนะ ประมาณ 11 เดือนขึ้นไปอย่างขั้นต่ำนะคะ สำหรับวันนี้นะ นี่ไงปิดกั้นจริงๆด้วย โดยเขาเป็นคนปิดกั้นคุณก่อน คนคนนี้ไม่เคยมีความชัดเจนให้กับคุณไหมคะในอดีตนะ คุณอาจจะเคยถามหาความชัดเจนจากเขา เพราะว่าคุณเป็นคนที่ชอบลงทุนชอบอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นเป็นไปได้ว่าในอดีตคุณก็เคยลงทุนในความสัมพันธ์กับเขา คุณเคยดูแลเขา คุณเคย support เขา คุณต้องการความชัดเจนว่าคุณจริงจัง แต่คุณไม่เคยได้อะไรจากคนคนนี้กลับมาไหม เพราะเขาคบซ้อนเยอะแยะเลยเนี่ยเห็นไหม เพราะฉะนั้นตอนนั้นน่ะมันเขาทำอะไรไม่ได้ เพราะความที่เขามีคนคบซ้อนอย่างเงี้ยเยอะแยะไปหมด เขาเลยเลือกจะปิดกั้นการสื่อสารกับคุณ บล็อกทุกช่องทาง และปิดตาปิดหูไม่ต้องการให้คุณรับรู้อะไรในเรื่องของเขา ประมาณนี้นะ แค่คบก็ไม่จริงใจละ หน้าเบิร์ดโลกจริงนะ ประมาณนี้ แต่ตอนนี้อยากกลับมาในพลังงานของเพื่อนนะ ชัดเจนมากๆ เขาเดทกับเพื่อนไปแล้ว แต่ว่าตะวันก็กำลังจะขึ้น แปลว่าเขาอยากจะเริ่มต้นใหม่กับคุณนะ ราชาเหรียญลงในฝั่งเพื่อนมีจะจับเงินจับทอง เพื่อนสนุกกับการหาเงินจริงๆนะเนี่ย และหาเงินแบบตั้งตัวได้มั่งคั่งร่ำรวยซะด้วย เพราะเป็นพลังงานราชาแล้วนะ ตอนนี้คุณค่อนข้างมีเงินกินมีเงินใช้เยอะ แล้วก็เรียกว่าเหลือกินเหลือใช้คุณสบายแล้วอะแม้ว่าคุณจะไม่ได้อยู่แบบมีคนรักหรืออะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่ว่าคุณสามารถอยู่ได้ด้วยตัวเองนะอยากได้อะไรก็เปย์ให้ตัวเองเอาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เรียกว่าไม่ได้ลำบากไม่ได้ลำบากแบบเขานะคะ พลังงานวันนี้ของคุณเนี่ยคุณค่อนข้างที่จะดูมีความภูมิฐานมีคนเข้าหาคุณเยอะในช่วงเวลานี้นะคะ เพราะฉะนั้นน่ะพลังงานของคุณคุณเหมือนกับคุณไม่ได้สนใจจริงเพราะว่าคุณเอาเวลาของคุณไปสนใจเม็ดเงินเม็ดทองมากกว่าอย่างบางคนเทรดหุ้นอะไรอย่างเงี้ยบางคนลงทุนบางคน ชอบจะทำมาหากินน่ะชอบหาเงินน่ะชอบนับเงินในกระเป๋าอะอย่างนั้นน่ะอันนี้คือพลังงานฟากของคุณ นะคะ ส่วนเขาเหรอ1เหรียญเกิดขึ้น อยากจะมายื่นเหรียญให้กับคุณ อยากจะเริ่มต้นกับคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ คุณคือสิ่งที่โชคดีที่สุดในชีวิตของเขา ถ้าเหรียญเปรียบเสมือนเงินเปรียบเสมือนของมีค่า คุณก็เหมือนเป็นสิ่งของที่มีค่าที่สุดในชีวิตของเขาเลยนะ แล้วถ้าเกิดว่าคนคนนี้อยากจะมายื่นเหรียญให้กับคุณ แปลว่าเขาก็อยากเอาสิ่งที่มีค่า ของเขามามอบให้กับคุณนะ ถ้าในอดีตคนคนนี้ไม่เคยให้อะไรกับคุณเลย แม่หมอมองว่าหนึ่งในเรื่องนั้นคือความชัดเจนนะคะ แต่อยู่ที่ว่าเพื่อนจะสนใจเขาอีกแล้วหรือเปล่านะ เพราะตอนนี้แม่หมอมองว่าคุณสนใจแต่เรื่องเงินน่ะ สนใจแต่เรื่องหาเงินอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งอ่ะสิ่งที่เขามองคุณคือ คุณไม่ใช่แค่ประสบความสำเร็จในด้านการงานการเงินอย่างเดียว คุณดูแบบคุณดูมีความสุข คุณรู้ทันหมดทุกอย่างทุกเรื่องเลย คุณมองอะไรขาดหมด นี่คือสายตาที่เขามองคุณนะ ดูเป็นคนมีอนาคตอะอยากอยู่ด้วย อยากกลับมาในความสัมพันธ์เนี้ยค่ะ แต่คุณน่ะถือดาบรอเขาเรียบร้อยละ เขาเดทเพื่อจะมาเริ่มต้นกับคุณ แต่คุณถือดาบรอฟาดวันนี้นะ เพราะคุณมีความรู้สึกเหมือนกับว่าที่ผ่านมาคุณดีเขาจนที่สุดแล้วอะค่ะ จนตอนนี้คุณเจ็บทุรนทุรายมากเลยนะ ก่อนหน้านั้นน่ะ ก่อน 11 เดือนเนี่ย ที่เขาห่างหายไปอะแล้วคุณพยายามคุกคีอยู่ในชีวิตของตัวเองให้ได้กว่าที่คุณจะได้มาเป็นแบบเนี้ย อยู่ๆก็คือจะบากหน้ากลับมา จะมั่นหน้ากลับมาเพื่ออะไร คุณก็ไม่เอาอ่ะ คุณก็ยกดาบรอฟาดอยู่ประมาณนี้นะคะ มาเดี๋ยวเรามาดูเทพคติดีกว่าค่ะ ว่าเทพคติจะเล่าเรื่องราวว่ายังไงนะ อุ้ยลงชนกันว่ะเพื่อน และลงชนกันที่ตัวเขาด้วย Justice เกิดขึ้นในฝั่งของเขา เขารู้ค่ะว่าเวลาเนี้ยคุณตัดเขาออกไปจากชีวิตเรียบร้อยแล้ว แต่คนคนนี้มันเหมือนกับมันเพิ่งตื่นรู้ยังไงอย่างนั้นเลยว่า เขาเหมือนเพิ่งตัดสินใจ เขาเป็นคนตัดสินใจช้าเพื่อน เขาเหมือนเพิ่งตัดสินใจได้ว่า เขาอยู่ได้โดยไม่มีคุณไม่ได้นะ ประมาณอย่างเงี้ย อยากจะกลับมาในความสัมพันธ์ แต่ก็รู้อีกนั่นแหละว่าตัวเองนั้นก็ทำเรื่องเอาไว้เยอะและห่างหายไปนานอะไรแบบเนี้ย เพราะฉะนั้นนะมันเลยเกิดอาการที่ว่าถ้าเขาจะกลับมาในความสัมพันธ์นี้เขาจะพิสูจน์ให้คุณรู้ เขาจะทำให้คุณเห็นเองนะว่า ว่าเขารักคุณนะเขาไม่ได้ เรียกว่ายังไงอ่ะเขาไม่ได้เกลียดคุณหรืออะไรอย่างเงี้ยที่ผ่านมาคือเขาขอโทษอะไรประมาณอย่างนี้นะคะสำหรับพลังงานในวันนี้ แต่ว่าพลังงานที่แม่หมอเห็นนะคือคุณตัดเขาจริงเลยแหละ เพราะว่ามันเป็น ราชินีดาบถือดาบมาเลยนะ คุณก็คงเจ็บปวดกับเขามาเยอะนะคะ ในอดีตอะแต่ว่าพลังงานของเขาอะเขาก็อยากจะพิสูจน์ตัวตนเขานะว่า เฮ้ยเขาจริงใจกับคุณนะอะไรอย่างเงี้ย มันก็เลยเป็นที่มาของคำว่านางสีดาลุยไฟก็คืออันนี้เนี่ยแหละค่ะหรือ Justice อันนี้เนี่ยแหละนะ มันก็เหมือนกับว่า ถ้าเกิดว่า ครั้งหนึ่งคุณเคยทำทุกอย่างเพื่อเขาเหมือนนางสีดาลุยไฟพิสูจน์ตัวเอง พิสูจน์อะไรต่างๆ พิสูจน์ความบริสุทธิ์ใจว่าคุณน่ะปรารถนาดีกับเขาอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเขาไม่เคยมองเห็นค่าคุณณตอนนั้นเขาไม่ได้เลือก เพราะฉะนั้นมันเหมือนในทางกลับกันน่ะ พลังงานวันนี้คนคนนี้มันเหมือนกับว่า จะทำปฏิกิริยาสะท้อนกลับเหมือนกับคุณในตอนนั้นนะคะคือเขาก็เลือกที่จะมาพิสูจน์ตัวตนของเขา เพื่อคุณเช่นกันให้คุณเห็นให้คุณได้รู้นะ ว่าเขาอะรู้สึกยังไงกับคุณอะไรแบบนี้ค่ะ จะได้หรือเปล่าไม่รู้นะ เพราะว่าคุณก็ตั้งดาบรอแล้วนะคะ พลังงานวันนี้ คนหนึ่งก็จะตื้อ คนหนึ่งก็รอฟาดอะไรแบบนี้นะ แล้วไงต่อคะ มาสักครู่นะ เนี่ยคุณเขาคิดถึงคุณคุณผู้ซึ่งมีแต่ความปรารถนาดีให้กับคนอื่นอย่างจริงใจ คนอื่นที่เข้ามาในชีวิตของเขาอาจจะเข้ามาเพราะว่าหวังผลประโยชน์เท่าที่เขาจะมีให้ได้นะ แล้วก็เขาเป็นคนแบบพลังงานแบบเจ้าชู้อะคาสโนวาเพราะฉะนั้นน่ะ คนอื่นที่เข้าหาเขามันมีแต่พลังงาน ล้วนแต่ต้องการผลประโยชน์จากเขานะ แต่ว่าคุณน่ะไม่เคยได้รับอะไรจากเขาเลย ตรงกันข้ามค่ะที่ผ่านมาคุณมีแต่ให้เขาจริงๆ พระแม่ราธาคือตัวแทนของคนที่เรียกได้ว่ามีความปรารถนาดีให้คนอื่นแบบเต็มร้อยเลยนะ แล้วก็มีความเห็นอกเห็นใจ มีความเสียสละ คุณทำเพื่อเขามาตลอดอะแต่เขาไม่เคยทำอะไรเพื่อคุณเลยแบบอย่างนั้นนะคะแล้วเหมือนกับว่าเพิ่งมาตื่นรู้นี่ไง ก็แบบว่าอยากจะกลับมาในความสัมพันธ์กับคุณเนี่ยค่ะ เหมือนเพิ่งตื่นรู้นะ แล้วก็เหมือนเพิ่งจะเข้าใจคุณแหละว่าที่ผ่านมาคือคุณไม่ได้ต้องการอะไรจากเขา คุณต้องการแค่ความซื่อสัตย์แล้วก็ สถานะที่มันชัดเจน เพราะมันก็บ่งบอกถึงความซื่อสัตย์เนาะ แต่เขาก็ยังอุตส่าห์ไม่มีให้ เพราะตัวเขานั้นไม่ซื่อสัตย์ เพราะฉะนั้นพลังงานของเขาวันนี้มันเหมือนกับว่า เขาอยากจะกลับมาในพลังงานของคุณอีกครั้งอะคือถ้าเกิดให้เขาพิสูจน์ตัวตนยังไงคนคนนี้จะยอมทำทุกอย่างและเหตุผลเดียวเลยนะ คือเขาไม่อยากจะสูญเสียคุณไป อะไรแบบนี้ค่ะ มาคิดได้เมื่อสายอีกแล้วนะเพื่อนนะ แล้วยังไงต่อ เดี๋ยวมาดูต่อสิ หนุมานเกิดขึ้นในฝั่งของเขาโอ้โหมาแบบมั่นหน้ามั่นโหนกมากๆค่ะนะคือยังไงหนุมานน่ะจริงๆแล้วเนี่ยต้องบอกว่า เป็นอะไรที่ฆ่าไม่ตายค่ะ แค่ลมพัดมาเขาก็พร้อมฟื้นคืนชีพประมาณอย่างนั้น ความหมายคือแบบนั้น เพราะฉะนั้นในความหมายคือเขารู้สึกว่าถ้าเกิดว่าเวลานี้คุณปิดประตูใจให้เขาไปแล้วนะคะ คือเหมือนตายไปแล้ว ตายทั้งเป็นไปเลยด้วยนะ แล้วก็ปิดประตูใจให้เขาไปแล้วด้วย ไม่ต้องการไม่ต้อนรับเขาอีกแล้ว สิ่งที่เขาทำนอกเหนือจากการที่เขาจะเป็นนางสีดาลุยไฟ คือพิสูจน์ว่าเขาอะจริงใจกับคุณจริงจังกับคุณนะอะไรแบบเนี้ย เหมือนที่คุณเคยทำกับเขาในอดีต แล้วเขาต้องมานั่งวิ่งไล่ล่าคุณ อีกสิ่งหนึ่งที่เขาจะทำก็คือเขาจะทำเหมือนหนุมานค่ะ ตายแล้วฟื้นได้อะไรอย่างนี้นะ ความหมายคือ ถ้าเกิดว่าคุณใจเจ็บจากเขาจนคุณไม่ไหว จนมันด้านชาจนคุณตายไปแล้วอะตายทั้งเป็นน่ะ มันเหมือนกับคนคนนี้เขาก็อยากจะมา ฟื้น แก้ไขกับไอ้ความรู้สึกของคุณตรงนั้นนะที่มันเกิดขึ้นใหม่ด้วยตัวของเขาเอง เขาคิดอย่างนั้นนะว่าเขาอยากจะแก้ไขให้คุณเอง ให้คุณได้รู้สึกดีกับเขาอีกครั้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันเป็นในลักษณะที่ว่า คือเขารู้ว่ามันพังเพราะเขาไง แต่มันก็แล้วแต่เคสแล้วแต่คนอีกนะคะว่า บางคนมันเป็นเรื่องที่อาจจะอภัยกันได้ง่าย แต่บางคนอะใจเขาเจ็บปวดจริงๆอะแล้วมันเป็นรอยบาดแผลลึก บางคนเป็นซึมเศร้าอะไรเงี้ยมันก็ยากที่จะให้อภัยอะกับสิ่งที่เขาทำนะ ประมาณนี้ ก็ดูกันต่อไปแล้วแต่เคสแล้วแต่คนนะคะ แต่ที่แน่ๆคือคนคนนี้ เขา อยากจะทำทุกอย่างให้มันฟื้นกลับมาเหมือนเดิมนั่นเองประมาณนี้นะคะ พระแม่สุรสวดีเกิดขึ้นนะ สิ่งที่เขาเห็นคุณคือคุณเป็นคนที่ฉลาดหลักแหลม คุณรู้ทันเท่าทันเขาทุกอย่างเลย แล้วก็เป็นคนที่เรียกได้ว่ามองอะไรมองการขาดอะค่ะเรื่องของการใช้ชีวิตอะคุณมองอะไรคุณไม่ได้เห็นแก่ผลประโยชน์นะ แต่คุณมองด้วยความเข้าใจแล้วคุณมองครบรอบด้านนี่คือสิ่งที่เขาเห็น แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ดูมีเสน่ห์เหลือเกิน คือคุณเป็นคนที่เล่นดนตรีเก่งมากไหมเป็นคนที่ชอบร้องเพลงไหมอะไรอย่างเงี้ย เป็นคนที่มีอารมณ์สุนทรี มีความพูดเก่ง เจรจาเก่ง อันนี้คือสิ่งที่เขารู้สึกกับตัวคุณนะ เพราะฉะนั้นน่ะ สิ่งเหล่านี้มันดึงดูดเขาค่อนข้างมาก และมันทำให้เรียกได้ว่าเขา อยากกลับมาในความสัมพันธ์นี้กับคุณอีกครั้งอะ คือเขาแอบมองคุณใช่ไหม แล้วเขาเห็นคุณน่ะ อาจจะอยู่ตามสื่อโซเชียลต่างๆ หรือเรียกได้ว่าคุณอยู่ในจุดที่มันเป็นแสงสว่างอะนะ ในแวดวงของตัวเองก็ได้ค่ะ หรือว่าจุดที่เขาสามารถมองเห็นคุณได้ แล้วเขารู้ว่าคุณน่ะโดดเด่น อะไรแบบนี้นะ เพราะว่า มันเป็นความรู้สึกที่เหมือนกับ เห็นแล้วมันดึงดูดอะค่ะ เห็นแล้วมันรู้สึกว่า น่าเข้าใกล้ อยากมาหาอีกครั้งอะไรอย่างเงี้ย เขาเนี่ยแหละค่ะ เขาคนนี้แหละค่ะ ที่จะทำให้มันเป็นอย่างนั้นกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ The Magician เกิดขึ้น ทำจริงๆด้วย คนคนนี้นะคะ ถ้าเกิดเขาจะทำอะไรบางอย่างขึ้นมาในการกลับมาในความสัมพันธ์กับคุณนะ เนื่องจากว่าเขาก็รู้แหละว่าคุณน่ะรู้ทันเขาทุกอย่าง เพราะฉะนั้นน่ะ การที่เขาจะทำอะไรเนี่ย คือเขาจะทำในสิ่งที่คุณคิดไม่ถึงอะว่าคนคนนี้จะทำอะไรได้แบบนี้ค่ะ คุณอาจจะเรียกว่ามันแบไต๋รู้กันหมดแล้วอะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาจะทำคือเขาจะทำในสิ่งที่คิดว่าคุณน่ะคาดไม่ถึง แต่มันเป็นสิ่งที่เขาทำแล้วคุณจะปฏิเสธเขาไม่ได้ The Magician เขาทำได้ทุกอย่างค่ะ เขาแค่อยากจะขอให้มีคุณอยู่ต่อไปแบบนี้นะ อันนี้คือสิ่งที่เขาต้องการนะคะ พูดง่ายๆคือตื้อไม่เลิกอะครั้งเนี้ยนะ เรียกไงต่อ The Devil ส่องมาก คนนี้ส่องค่ะ ส่องไม่รู้จะส่องยังไงแล้ว ส่องแล้วก็มีคุณอยู่ในห้องหัวใจเต็มไปเลยเห็นไหมเนี่ย แล้วก็ส่องแล้วก็เอาคุณออกจากหัวไม่ได้เขาเครียดมากนะ เวลาที่เขาเห็นคุณเนี่ย คือมันมีการปิดกั้นการสื่อสารกันไปก็จริง แต่การส่องมันมาจากการสร้างแอคหลุมก็ได้ หรือว่าใช้ user ของคนอื่นเข้ามาดู อะไรอย่างเงี้ยนะคะ บางคนอาจจะมีเพื่อนร่วมกันก็ฝากเพื่อนดูต่อให้แบบเนี้ย แล้วมันเป็นในลักษณะที่ว่า จริงๆตัวเขาก็เข้ามาคุยเองได้แต่เขาไม่คุยนึกออกไหม เพราะความที่เขาถืออีโก้ มันก็เลยกลายเป็นว่าได้แต่แค่แอบส่องแล้วก็หึงแล้วก็หวงอยู่ในพื้นที่ของตัวเอง แต่ก็ไม่กล้าเข้ามา ไม่กล้าเข้ามาเพราะอายด้วยไหมส่วนหนึ่งอะ เพราะว่าการกระทำที่หลายๆอย่างมันพังอะ มันคือเกิดจากเขาคนเนี้ย แล้วมันเป็นพลังงานที่ห่างกันเกินไปแล้วอย่างที่แม่หมอบอก ถ้า The Death มันคือเลข 11 ก็แปลว่าคุณน่ะห่างกันมาเนี่ยน่าจะ 11 เดือนขั้นต่ำเป็นอย่างน้อยสำหรับในวันนี้นะคะ เพราะฉะนั้นน่ะสิ่งที่เขาทำเขาอะเริ่มต้นจากการที่เขาคิดถึงคนที่เคยดูแลเคย support เขา วันนี้มันไม่มีพลังงานนะไปหนุนนำเขาอีกแล้วประมาณอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นน่ะมันเลยเหมือนกับว่า พอมาส่อง ยิ่งส่องก็ยิ่งคิดถึงเรื่องราวเดิมๆอะไรอย่างเงี้ยนะ ส่องแล้วก็รู้สึกว่าอยากเข้าหา แต่ ก็ยังไม่กล้ากลับเข้ามาในลักษณะอย่างนั้นน่ะ แต่คิดอยู่นะว่าอยากจะมา ได้แต่คิดเนาะเมื่อไหร่จะลงมือวะเนี่ยแต่ว่าเขาคิดว่าเขาอย่างนั้นจริงว่าเขาจะมา เขาก็มีความตั้งใจที่อยากจะมาอยู่จริงๆนะคะ อาจจะติดอะไรอยู่ในเวลานี้นะ แต่แม่หมอก็มองว่ามันก็ใกล้เต็มทีแล้วนะ ถ้าดูแบบเนี้ยเขาน่าจะใกล้มาเต็มทีแล้วล่ะค่ะ แล้วยังไงต่อเอ่ย เพราะแค่นี้เขาก็จะไม่ไหวอยู่แล้วนะเพื่อน พระกันนะเกิดขึ้น เขาอยากจะรีบกลับมา เพราะว่าเขาเนี่ยเป็นคนที่หลงลืมคุณเองในอดีตนะ คุณเคยดีกับเขา คุณทำอะไรเพื่อเขามากมายต่างๆนานา แต่เขากลับลืมคุณ เขากลับไม่เห็นค่าคุณ เขากลับด้อยค่าคุณในอดีตนะคะ พลังงานในวันนี้มันเลยเหมือนกับว่า ตื่นรู้ รู้สึกตัว แล้วก็มีความรู้สึกว่า อยากจะกลับมาแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นนะ อินทรชิตเกิดขึ้นในฝั่งของเขานะคะ ส่องแล้วก็หึงแล้วก็หวง แล้วก็มีความรู้สึกจะเอาคุณกลับมาให้ได้ในความสัมพันธ์ เป็นลักษณะที่เรียกได้ว่ากลับมาต้องกลับมาให้ได้ ไม่ว่าจะทำยังไงก็ตาม อย่างที่แม่หมอบอกเหมือนเมื่อวานเลย ไม่ได้ด้วยเลขก็เอาด้วยกล ไม่ได้ด้วยมนต์ก็เอาด้วยคาถา ทำไงก็ได้ขอให้เธอกลับมา ประมาณอย่างเงี้ย เขาหึงเขาหวงคุณแล้วเอาเขาเอาคุณออกจากหัวไม่ได้ประมาณนี้ค่ะ แต่คุณก็ชิลเลย คุณชอบเล่นดนตรีนะเนี่ยเวลาว่าง ตัวคุณชอบเล่นดนตรีนะ เป็นคนที่ชอบสิ่งบันเทิง ชอบความสวยงามอะไรอย่างเงี้ย เป็นคนที่เรียกได้ว่ามีความสุขกับสิ่งง่ายๆ คุณอาจจะสื่อสารความเจ็บปวดหรืออะไรต่างๆ ได้ผ่านบทเพลงก็ได้นะคะ มันเป็นความสามารถพิเศษของคุณ หรืออีกความหมายหนึ่ง คุณอาจจะเป็นคนที่ชอบฟังเพลง แล้วเพลงที่คุณชอบฟังมันก็เป็นเพลงที่เหมือนกับว่า คุณสามารถสื่อถึงใครก็ได้ด้วยบทเพลงอะไรแบบนี้นะ ซึ่งแม่หมอก็มองว่าหนึ่งในนั้นก็คงจะเป็นเขานั่นแหละ ที่คุณกับเขาเคยส่งบทเพลงกันให้หรือเปล่า เคยมีเพลงของเราร่วมกันหรือเปล่าคะ สดายุเกิดขึ้น ทั้งหมดทั้งมวลที่ชีวิตเขาเอาตัวไม่รอดในครั้งนี้ เพราะว่าเกิดจากการที่เขา เรียกได้ว่า มันตกวิบากกรรมของเขาก็ได้กับสิ่งที่เขาเคยดึงคนอื่นมาในความสัมพันธ์ในอดีตมาก่อนนะคะ พอจะตื่นรู้ปุ๊บก็เหมือนกับชีวิตนั้นโดนผลักให้ไปรับใช้วิบากกรรมต่างๆที่ตัวเองทำมานะ จนเนี่ยวิบากกรรมมันใกล้จะหลุดแล้วถึงได้อยากจะกลับเข้ามาในพลังงานของคุณอีกครั้งนะคะ วันนี้เป็นแบบนี้นะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูไพ่ออราเคิลกันค่ะว่าไพ่ออราเคิลจะสรุปว่ายังไงนะคะ ชีวิตที่ผ่านมาของเขาทั้งหมดอะที่มันพังพินาศอะเขามองว่าพวกเหล่านั้นน่ะมันเป็นประสบการณ์ของเขา ที่เขาเลือกเองที่เขาดื้อแพ่งที่เขาทำต่างๆ ตัวเขาเป็นคนทำผิดพลาดเองทั้งหมดนะคะ พวกนี้ถือว่าเป็นประสบการณ์ เขาจะเอาเรื่องนี้มาปรับปรุงตัวของเขาประมาณนี้นะ ไม่อยากให้มันเกิดขึ้นอีกนะคะ แต่สิ่งที่เขามองคุณน่ะ ตัวคุณน่ะเป็นคนที่นั่งแท่นไปแล้ว เรียกได้ว่าอยู่ในจุดที่สูง จุดที่ดูมีอำนาจบารมี มีวาสนาอะไรแบบนี้นะ จริงๆอ่ะ คนคนนี้มองคุณอยู่ในขั้นนี้มาตั้งนานแล้วตั้งแต่แรกเจอแล้วล่ะ แต่ว่า มันเหมือนกับว่า ตัวของเขาเองอ่ะ เขายังไม่ได้เท่าคุณหรือเปล่า ส่วนหนึ่งเนี่ยเห็นไหมนั่งต่างทางกันเลย เขายังรู้สึกว่าเขายังไม่ได้เท่าคุณ ส่วนหนึ่งเขารู้สึกด้อยค่าตัวเองไหมอะไรอย่างนี้นะ แม่หมอไม่รู้หรอกว่าวันนี้ที่คุณห่างกันไปจริงๆมันคือเรื่องอะไร แต่ที่แน่ๆคือในเรื่องของความสัมพันธ์ที่มีความสัมพันธ์ซ้อนละเรื่องหนึ่งเรื่องใหญ่นะ น่ะเขารู้สึกว่าเขาเหมือนกับว่าเขาด้อยค่ากว่าคุณไหมอะไรแบบนี้ตัวของเขาเองเขาคิดเองนะ คุณน่ะไม่ได้คิดแบบนั้นแต่เขาคิดของเขาไปเอง วันนี้มันเลยเหมือนกับว่าเขาอยากจะพยายามทำทุกอย่างเพื่อเทียบเท่าคุณนะคะ เนี่ยแล้วเขาก็กำลังรอจังหวะเวลาโอกาสอยู่ที่จะกลับเข้ามาในพลังงานความสัมพันธ์ของคุณนะ อย่างที่บอกว่าเขาปล่อยรอครั้งนี้ไปไม่ได้หรอกค่ะ เพราะว่าเขาเองเขาก็รู้สึกเหมือนกับว่า ตัวของเขาก็ถามว่าพร้อมไหมจริงๆตัวของเขาก็ เขาพร้อมอยู่นะ งานเนี้ยครั้งเนี้ยการตัดสินใจครั้งเนี้ยเขาต้องเลือกยังไงเขาก็ต้องเลือกจะไม่มีการสามเส้าสี่เส้าห้าเส้าแล้วนะคะ จะเอาซ้ายหรือจะเอาขวาต้องเลือกแล้วต้องเลือกเดินไปเลยคือนี่คือข้อเสนอของคุณซึ่งเขาต้องทำตามถามว่าเขาทำตามไหมแม่หมอมองว่าเขาทำตามค่ะเพราะว่าคนคนนี้เขาอยากกลับมาในความสัมพันธ์กับคุณมากๆนะคะหน้าไพ่มันบอกมาเป็น story มาเลยนะ ตอนนี้มันเหมือนกับว่าที่เขายังดูยึกยักยึกยักอยู่อะคือเขาไปตั้งหลักเฉยๆนะคะ แต่เมื่อไรก็ตามที่ตัวของเขา ตั้งหลักได้เขาพร้อมคนคนนี้เขาจะกระโจนเข้าหาคุณเลยนะประมาณนี้เลยค่ะนะเพราะมันมีไพ่ The Magician อยู่เขาจะทำอะไรที่มันเหนือความคาดหมายนะคะประมาณนี้นะก็จบแล้วนะคะ Random สำหรับวันนี้นะคะถ้าตรงก็น้อมรับกลับไปได้เลยค่ะถ้าไม่ตรงไม่สบายใจวางไว้ตรงนี้นะดูเป็นความบันเทิงก็พอนะคะสำหรับค่ำคืนนี้ราตรีสวัสดิ์นะคะทุกคน บ๊ายบายค่ะ